โอเค เอาละครับกราบสวัสดีสวีดัสยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวฮีโร่ buff ใหม่เหมือนเดิมนะครับ และวันนี้จะเป็นคิวของ Kahlii วันนี้เราจะมารีวิว Kahlii นะครับ วันนี้มาใน skin ต้มยำกุ้งนะครับ มาแบบไทยๆเลย โอเคนี่มาในโหมดธรรมดานะครับ ไม่ได้โหมดไต่ rank อะไร จะมาลองทดสอบดูนะครับว่ากาลีจะมี การ buff ที่ดีขึ้นขนาดไหนนะครับ โอเค นี่เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ก็อันนี้ เดี๋ยว เซตของจะประมาณนี้นะครับผม เป็นเซตที่เขาแนะนำมาเลยนะปกติ Kahlii ผมก็ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นสักเท่าไหร่ รูปแบบของการ buff ใน ครั้งนี้ของ Kahlii นะครับหนึ่งเลยคือ cooldown ที่เร็วขึ้นและการเพิ่มเกราะของ skill 2ที่เยอะขึ้นนะครับผมทำให้เวลากด skill 2แล้ว Kahlii จะได้เกราะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็อยู่ที่ ultimate สุดท้ายนะครับ ปกติ Kahlii จะยิงได้เท่าไหร่นะ ประมาณ 50 ประมาณนั้นนะครับ50 นัดใช่ไหมถ้าเรียก M16 ของนางอ่ะจะเรียกว่า 50 นัด ก็จะยิงได้ประมาณ 90 นัดนะครับ ก็ถือว่ายิงได้เยอะกว่าครั้งแรกอีกเนาะ แต่ข้อเสียก็คือ damage มันจะลดลงแต่เพิ่มมาที่จำนวนแทนนะ แต่เขาเรียกว่าเป็นการ buff นะก็ลองดูกันนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะ รอเลี้ยวนะครับ skin ฮาโลวีนสวยงาม มาไทยๆมาเจอกับต้มยำกุ้งซะหน่อยไหม เอ้ยไม่ใช่ดิฝรั่งฝรั่งมาเจอกับต้มยำกุ้งหน่อยมา โอ้แต่ mana หมดเร็วมากเลยผมเพิ่งใช้ไปแค่2 skin เองนะเนี่ย โอเคครับ แช่เข้าไปโอเครองเท้าเจาะเวทมาแล้วนะครับโอเค นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเอาตัดเลือดมานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ เลนกลางนะ สำหรับพวกเมจตัดเลือดต้องออกมา จริงๆผมน่าจะเอา skin รวยมานะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราอยากเพิ่ม damage ให้กับตัว Kahlii นะครับ เราเลยจะจัด พลัง ที่ รุนแรงให้ Kahlii หน่อยพลังที่รุนแรงว่ะ แล้วก็จะมีพลังแฝงในเรื่องของลด cooldown มานะครับเผื่อจะได้แบบใช้ พวก skill ได้แบบต่อเนื่องขึ้นนะ โอเคครับแต่เราต้องการเลเวล 4 ก่อนนะครับ Kahlii จะได้ยิงปืนได้ ส่วนตัวก็ Kahlii จะเป็น mage ที่ค่อนข้างบางหน่อยนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้อยู่แบบมีระยะห่างหน่อยนะครับ จะได้ เนี่ย จะได้ไม่โดนแบบผมแบบเมื่อกี้ เพนเอาจนได้ว่ะ โอเค แล้ว ulti กลับมาโคตรสวย โอเค เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านก่อนนะครับ เติมเลือดเติมอะไรก่อน อุ้ย เพนเราโดนกดอยู่ที่ buff แดง เข้ามา2คนเลยแฮะ มีไหม โอเค ไปกลางละ อัพ skill 2รัวๆนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของ Kahlii เนาะ อุ้ย คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่บุกมานี่เลยเหรอ ยิง ยิง ยิงเป็นปืนกลอย่างต่อเนื่อง อุ้ย ทอน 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 ไม่ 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 ถอยไป ถอยไป โห นี่ขนาดโดน nerf มาเนี่ย ยังยิงแรงอยู่เลย skin ต้มยำกุ้งกับเอฟเฟกต์ไฟนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้ากัน เข้ากันนะครับ จะได้ดูต้มยำกุ้งมี เปลวไฟซะหน่อย ว่าไปนั่น อย่าโดนคุณแม่เก็บ stack ใส่ โอ้โห โหดไปไหมบางที จะกดอะไรกันขนาดนี้ อ้อมไปครับ อ้อมไป เดี๋ยวคุณแม่ต้องขึ้นบนแน่ๆ โอเคครับ เพนเราเก็บงานสวยมาก เราขอได้ไหม เราอยากอยู่ต่อ นายกลับบ้านไปซะ มา ยิงคุณแม่อะ คุณแม่อะ มันต้องได้แล้วแหละ ยิงมาขนาดนี้ สวยครับผม โอ้แต่เลือดเราเกือบลดตายเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้คุณแม่บุกเข้ามาหาตรงๆเลย จะอ้อมหลังเราสินะ เธอหนีไปไม่พ้นหรอก โอเคเรียวมะนะครับข้างล่างเรียวมะเจอเรียวมะ ยิงปืนใส่เมื่อกี้ติดแล้วว่าเอาตัวติดนก บ้าบอจริง โอ้ไม่น่าได้แล้วต้องถอยมาแล้ว เมื่อกี้ยิงตั้งนานกระสุนไม่ออกยิงไปติดนก <laughs> ไอ้นกเปิดแมป เวียนจริง skill cooldown ไม่นานมากนะครับ skill 2ก็เกือบประมาณ 6-7 วิแล้วเนาะ skill 1ก็ประมาณ พอๆกัน ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ไล่ skill แบบ ได้ต่อเนื่องจริงๆเลยโอ้โหเข้ามาขนาดนี้ระวังโดนลูกปืนนะเว้ย ระวังให้ เรียวมะทันไหมทันไหม ทำไมขาตายเรียวมะไม่มี flicker อะไรหนีเลยเหรอเสียดายกลับบ้านอีกละ กลับยังบ่อย ก็ประมาณ10วินะครับส่วน Ultimate Skill เมื่อกี้อยู่ประมาณ28เนาะก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ แต่เลเวลหลังน่าจะ ต่อเนื่องได้กว่านี้นะครับ โอเคครับได้ตัดเลือดมาแล้วเนาะต่อไปเป็นคาถา slow นะครับยิงแล้วจะได้หนืดขึ้นมาหน่อย อยู่นิ่งๆให้ยิงบ้างสิบางที สวยยิงอ่ะช่วยยิงคุณแม่อ่ะคุณแม่ เลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่ได้ มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์มากเลยถ้ายิงพวกฮีโร่ขาตายแหละนะ มันจะทำให้ มันนะยิงง่ายกว่าถ้าเจอพวกที่แบบ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่เร็วๆยิงยากเหมือนคุณแม่เลี้ยวขวาไปทีแม่งเลี้ยวซ้ายกลับมากวนประสาทจริง โอ้เดี๋ยว บุกไปอย่างนั้นเลยเหรอไหวไหม เรายิงไปไม่ถึงแล้วด้วย เพน ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด ขอบคุณสำหรับการเสียสละของนายเราจะเอาป้อมนี้ให้ได้เราสัญญา yes ไปละ พลังคุณแม่ต้มยำกุ้ง โห อารันมาถึงนี่เลย เดี๋ยวอ่ะฮายาเตะเอาสิเอาสิไม่เอาแย่งนะเว้ย โอเค จริงๆรูปเกมนี่แหละแอบอาจจะเสียเปรียบ ไปหน่อยด้วยนะเพราะว่าทีมเราไม่มีแท้ง ด้วย แต่ยังดีว่ายังเล่นกันได้แฮะ ฝั่งนั้นก็ไม่มีแท้งโอเคก็ถือว่าสูสีกัน ซาต้าบินได้อยู่ครับบินสวยแต่ว่าฆ่าไม่ตาย เอาตายโอเค เดี๋ยวเราไปเติมนะครับพอดีขอกลับมาเติมมานาอะไรก่อน มายิงจากระยะข้างนี่แหละ โอ้เมื่อกี้เกาะ เพิ่มมาเยอะอยู่นะแต่ว่าโดน โทนยิงก็หายไปเหมือนกัน ขนาดเพิ่มมาเกือบข้อหนึ่งของเลือด โอ้ยังหนีไปได้อีก โอเคฮายาเตะเก็บงานได้ครับ ช่วงนี้เล่นเกมก็ระมัดระวัง ในเรื่องของเด็กด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เด็กเยอะมากเลย แล้วแต่ละคนเล่นอย่างหยาบอะ <laughs> รับไม่ได้ นี่แน่ M16 เป่าหน้า เห็นนะเว้ยเมื่อกี้ เด็กเล่นหยาบมากเลยอะ น้องๆเขา work from home กันแล้วเขาเล่นแล้วเขาหัวร้อน ระมัดระวังกันด้วยนะครับอย่าไปถือสาเด็กมันมากนะครับบางที ถ้าจบได้ก็จบนะครับคิดว่าแต่ว่า น่าจะแอบยากพอสมควรนะครับว่าทีมเรา ไม่มีแทงค์พอไม่มีแทงค์แล้วการจะดันเลนมันก็ค่อนข้างยากอยู่หน่อยนะครับ ถึงเราจะคิว เยอะแล้วก็เหอะแต่ว่า ส่วนต่างของป้อมยังไม่ค่อย เท่าไหร่เนาะ อาจจะดันได้ในจังหวะเมื่อกี้ที่เพนเก็บ5นะครับแต่ก็ต้องอาศัยจังหวะที่เก็บหมดก่อนแล้วถึงจะดันได้แอบลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเกมนี้น่าจะเป็นอีกเกมนึงที่ตึงสุดๆโอเค เสียดายนะครับ skin ต้มยำกุ้งนี้สวยนะแต่มันไม่มีเกาะไม่มีอันนั้นให้อ่ะ ไม่มีอะไรนะเอฟเฟกต์ skin นี่เนี่ย พอดีว่าพี่ยิงไม่ค่อยแรงเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ว่าพี่ยิงรัวขึ้น อุ้ยเพน เดี๋ยวมาคนเดียวเลยเหรออารันเข้าหลังจ้า ทุกคนหนีทุกคน โอเคครับ cooldown อยู่ประมาณ20นะครับผมสำหรับ Ultimate Skin ในเลเวล12 ตอนนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ เคลียร์ครับเคลียร์ creep ดัน creep เข้ามา creep ไม่มา creep อยู่นู่นโอ้โหโคตรนาน โอเคครับ ผมว่ารอเลี้ยวนี้น่าจะเล่นเก่งนะเนี่ยถ้าไม่นับแบบ เกมนี้โดนกดนี่ step นางผมว่าได้อยู่นะในการกดในการเข้าแต่ละที แต่พอดีฝั่งเราแม่งก็เก่งกว่าแค่นั้นแหละแต่เขาน่าจะเล่นเก่งแหละ โอเคเดี๋ยวเขาเอาคาถาเวทนะครับเพิ่มพลังเวทให้หน่อย ที่จริงเราอยากได้มานานะ นายแย่งเราทำไมอะ นายไม่ต้องใช้มานาไม่ใช่เหรอไฮยาเตะ รอเลี้ยว โอ้โห คุณแม่เหมา เหมาไหมคุณแม่ โห เชี่ย เดี๋ยวต้องกันให้เพื่อนก่อน โคตรโหด 2 รุม 1 อากาศน่านอนมากครับช่วงนี้ พอคลิปการรีวิวก็อาจจะขอไปในความล่าช้าสักนิดนะครับ พอดี มีงานหลักที่ต้องเคลียร์อะไรก่อนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถึงจะมา ลงคลิป skill แล้วก็รีวิวต่างๆให้นะครับ อาจจะช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม อุ๊ย ใครวะเนี่ย คุณแม่มาจากไหนอะ เดี๋ยว โอ้โห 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 เอาเรื่องจัดๆ เมื่อกี้คุณแม่โผล่อยู่ดีก็โผล่มาใส่แอบอยู่ในพุ่มนี่เหรอเมื่อกี้ ดักซุ่มนี่ว่า โอ้เพนโคตรเดอะแบก ค่าอะไรไปตั้ง17 คิวครับลูกพี่ โอ้โห มาเราช่วย อ่ะ ยิง สกัดให้ ถือว่าเป็นการลาดไปในตัว โอเคครับผม ต่อบูมสติ๊กต่อนะครับ เพิ่ม damage ในวงกว้าง ปั๊บปั๊บปั๊บ ได้เหรอ โอ้โห ชอบ step เขาจัง ลอยไปหาก่อน แล้วก็ไปกดท่า1ท่า2แล้วก็ค่อย ulti ออกมา มันก็เป็นตัวที่เข้าออกได้สะดวกดีเหมือนกันนะครับ แต่ต้อง อยู่ในมือคนที่เล่นเป็นหน่อยเนาะ เล่นออกมาสวยเลยเมื่อกี้ อ้ายาคุณแม่ฆ่าไม่ได้อายาเอ้ย เอาเฮ้ย เวลาได้เฉย ขอโทษ แต่ดีนะครับว่ามีคนไม่ค่อยเข้าถึงตัวเราเท่าไหร่ เราเลยได้มีโอกาสยิงไอตัวอัลติเมทได้ฟรีๆ สวยซาต้าบิน โอเคครับ ป้อมแตกเรียบร้อยครับตรงนี้ เคลียร์ creep นี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยดัน creep เราเข้ามา โอเคครับ เริ่มดันได้ทีละนิดทีละนิดแล้ว โอ้ ไม่นะ โอ้ โอเค เราต้องถอยก่อนละ เพิ่งเห็นว่ามานาไม่มี ต้องถอยละ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ไม่นะ ซาต้า ไม่นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีมานาผมเกลี้ยงหลอด อ่ะเติมจากนี้ก่อนแล้วกัน เราขอบัฟฟ้าแล้วกันเราขี้เกียจกลับเลือดยังเต็มอยู่เลยแต่ไม่มีมานาแค่นั้นแหละ โอเคเพนใจดีครับ เจ้าตัวเพนก็เป็นตัวที่ไม่ต้องใช้มานาเนาะ สะดวกจัง แต่นี่ฮีโร่ตัวหลังๆไม่ค่อยมีตัวที่ใช้มานาเปลืองแล้วเท่าไหร่นะครับมีแต่ฮีโร่ตอนช่วงแรกๆนั้นแหละ ที่ใช้มานาอย่างเปลือง <laughs> มันก็เป็นแบบตัวละครใหม่ๆมาก็ค่อนข้างจะโกงกว่าตัวก่อนเยอะเลยเนาะเดี๋ยวนี้ โอเคครับมังกร มีคนมารอเลี้ยว อัลติเมทปืนกล M16 ตับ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  ยังไม่ตายเหรอโอ้ยแค่คนอื่นเลยโอ้โหเดี๋ยวเพน โดนทอนมาเก็บงานจากไหนวะ โอเคแอบป่าอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโลมะลึกไปลึกไป ลึกไปแม่ เยี่ยม มาเก็บงานให้ต่อ double kill โดนบอทฆ่า เอามีคนออกเหรอ บอทตรงไหนอะบอทฝั่งตรงข้ามเหรอ เอาฝั่งตรงข้ามมีออกเหรอตัวไหนวะ โอ้โหเชี่ย 2,300ให้ตายเหอะ รถเฮ้ยเลือดหายไปแม่งนิดเดียว ถ้าไม่ได้โดนอีกนัดนี่คือตายชัวร์ หนีก่อนจ้าโอ้โหเลือดแม่งโดนสะกิดก็ตายแล้วเนี่ย โอเคครับกลับมาเติมเลือดก่อนนะครับโอ้โหเดี๋ยว ฝั่งนั้นเริ่มดันได้แล้วแฮะ แบบว่า กันได้ไหมเนี่ย ป้อมนี้ไม่น่ารอดแล้วโอเคแตก โอเคสวยครับ รอเลี้ยว ทอนยิงฟรีอยู่เหมือน อึ๊บถึงไหมโอเคจัดการได้แล้วครับ อีกสองคนไปไหน อารันใช่ไหมอารันกับใครวะอีกคนหนึ่ง ยิงปืนเพียเคฟ ก็อภัยด้วยนะครับ มันหาวนอนจริงๆเลยอากาศดีมาก อ๋อมากันก้านะครับมากันก้าเฝ้าบ้านเฮ้ โอ้จริงๆมีอยู่รถคันเดียวไม่น่าเปิดก่อนเลยเสียดายจัง โอ้เดี๋ยวเลนบนอารันแอบเนียน ตีเนียนเหรอจ๊ะ แอบจะมาลอยป้อม โอเคได้หนังสือมาแล้วครับของชิ้นสุดท้ายนะครับ คราวนี้ damage เราจะ แบบว่า ยิงรัวๆ ยิงกระหน่ำ ยิงเคลียร์ทางนะครับ คุณแม่ แล้วพอออกรองเท้ากันซีซีกันซีซีว่ากันสถานะมาหน่อยดีกว่า เวลาโดนของมากันก้าหรือเวลาดูในวงอะไรจะได้ไม่หนืดมากนะครับ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวขายแล้วออก เป็นรองเท้ากันมาดีกว่า โอเค เพื่อนเราเอา dark ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ป้อมเหลือแค่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะดันกันอีท่าไหน เกมนานอีกละ 20 นาที กลายว่าเกมเล่นเกมมือถือ 20 นาทีในเกม ROV นี่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นช่วงแบบ ยาวนานสุดๆโอเคครับ มังกร เดี๋ยวเคลียร์เลนกลางก่อนนะครับ เลนอื่นไม่ต้องดันละ ดันอีกทีแค่เลนบนไปเลย จะได้จบทีเดียว น่าจะจบได้หรือมั้ง พอไม่มีแท้งยืนให้แล้วมันก็ลำบากแบบเนี้ย อู้ นั่นไง เอาสวยอยู่ในมุมแคบอย่างนี้ผมก็ยิงสบายสิครับ แต่เขาไม่ตายเลย โคตรอึด โห อึดเกิน ไม่ตายกันเลยเหรอ เราเสียแครี่ไป เนลมะ ยิงแบบต่อเนื่อง ยิงแบบต่อเนื่อง โห เดี๋ยวทำไมคุณแม่ เลือดไม่ลดเลย ออกอะไรวะเนี่ย โห ทอนก็ยิงแรง เอาแล้ว งานงอกแล้ว โห โคตรตึงอ่ะ เมื่อไหร่จบวันนี้อ่ะ 22 แล้วเนี่ย รีบให้จบบ้านสักทีเหอะ โอเคมาครับมา ดันตอนนี้แล้วตัดจบไปเลย คงจบแล้วแหละถ้าไม่จบนี่เกมนานแน่ๆ ข้างบนข้างบนข้างบนทุกคน มา มาโอ้โหอารันยืนนิ่งๆอย่างนี้ ไอ้ยาข้ามไม่ได้เสียดาย โอเควางแท็บไว้ เขาโนเนียกันฝั่งมาข้างล่างนะครับเดี๋ยวไปช่วยโออัลติเมทสวยงามครับ โอ้ยจบแล้วที จบโอ้ย เดี๋ยวอลันค้างเหรอเสร็จสิซะยืนอย่างนี้อยู่ดีก็มายืนเหมือนตื่นแจกเลย โอเคสวยงามครับ น่าเดี๋ยวเร็วมาคนเดียวละ โอเคมีแข็งพอดี โอ้สวย โอ้ยยังโดนป้อมยิงอีกโอ้ยยังไม่ตายโคตรอึด โอเคมาครับจบได้แล้วฝั่งตรงข้ามยอมแพ้พอดีไอ้ยา วาร์ปเข้าป้อมเฮ้ยโอ้ โห เฮ้ยทำไมกาลีไม่ตายวะ จะบอกว่าโลกมันหนาขนาดนั้นเลยเหรอ สวยงามครับ victory ครับผมเป็นเกมที่ยาวนาน มากๆแบบเล่นกันแบบว่าไม่รู้ว่าจะจบอีตอนไหน โอเคครับ MVP ก็ได้แก่เพนนะครับผมซึ่งก็ให้เขาเถอะครับ damage อะไรขนาดนั้น the แบกของทีมในรอบโอเคครับสวยงามกดไลค์ให้ครับ ได้ที่2 <laughs> ไม่เป็นไร โอเคครับผมสกอร์เกมนี้ก็ ค่า6 assist 17 นะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you ครับ